ครับ ตะกร้อที่ผมใช้เป็นตะกร้อ ทำเองนะครับผม ประมาณสามเซนครึ่งนะครับผม ตัวเบ็ด ใช้เบ็ดกล่องเลยนะครับผม เบ็ดราคาถูกๆนี่นะครับผม เราขยันเปลี่ยนเอานะครับ เบ็ดเบอร์เจ็ดนะครับผม วันนี้ก็จะเกี่ยวมันหมูกับเม็ดโฟมนะครับผม เหยื่อก็สูตรเดิมนะครับ เป็น ลำบ่มของผมเองนะครับ นี่นะครับผม ประมาณนี้ สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยครับผม หลังจากที่ เดินสายคลองมาหลาย อี พี เลยนะครับผม ก็ วันนี้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาลงแพแม่น้ำเจ้าพระยา แพสมหมายบางไทรนะครับผม ก็ตอนนี้เวลาผมหกโมงยี่สิบนาที ผมก็มาถึงแพประมาณ ห้าโมงครึ่งครับผม ประมาณนี้ลงแพมานะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวแพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับผม บรรยากาศหน้าแพนะครับผม ตอนนี้ลงตะกร้อหน้าดินไปห้าคันนะครับผมแล้วก็มีลูกกุ้งสองคันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยลงเพิ่มอีกนะครับผมนี่ครับ แพสมหมายจะอยู่อยู่ห่างกันหน่อยนะครับผมก็ตีค่อนข้างตีเบ็ดสะดวกนะครับ ด้านในแพนะครับผม แพนี้เป็นชื่อแพสิบเก้านะครับผม นี่ครับ มีไฟฟ้าให้นะครับ เป็นแพโล่งๆ ก็มาสองคนครับวันนี้กับมือสวิงเหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
สภาพแพก็ประมาณนี้ มีสวิงมีกระชังให้นะครับผมเตาถ่านนี่นะครับ มีให้นะครับผม ด้านนี้ ด้านนี้เป็นห้องนอนนะครับ นี่ครับ มีพัดลมให้สองตัวนะครับผม ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผม นี่ครับ ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีน้ำให้นะครับใช้น้ำแม่น้ำเอานะครับผม ครับส่วนค่าบริการแพสมหมายบางไทรนะครับผมกาละห้าร้อยบาทนะครับผมราคานี้ราคาเดียวทุกวันเลยนะครับผม ลูกกุ้งมีขายครับตัวละห้าบาทนะครับผมทักมาสอบถามทาง Facebook ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับผมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ส่วนอุปกรณ์จานชามแก้วอะไรมีให้นะครับผมก็ แจ้งทางเจ้าของแพได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมเตรียมมาเองนะครับผม ส่วนมากผมจะเตรียมมาเองนะครับผมก็สะดวกกว่าก็แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนนะครับผมคืนนี้เราก็มาตามลุ้นกันยาวๆนะครับผมว่าจะมีผลงานให้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม กับทริปแรกของแม่น้ำเจ้าพระยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม
ทักมาแล้วเหรอ ถ้ามันไหลมาเมื่อไหร่อะ ที่เห็นก็ทางซ้ายทางขวามือ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เบาอ่ะ
เอาไว้ตักคน
มาแล้วครับ ตะโกกนะครับผม กินตอนเอาคันหลบผักนะครับผม น้ำลงแรงครับผม ปลา ปลาก็เลยเงียบนะครับ ตั้งแต่ลงแพมานะครับผม สี่ทุ่มนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอให้น้ำเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็มีตอนนี้ลมสวนกับน้ำนะครับผม น้ำไหลลงไปทางซ้ายมือนะครับ แต่ลมสวนมาขวามือนะครับผม ผักก็เลยตีย้อนกลับมานะครับ ครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีนะครับผม ผักก็มาเยอะแล้วครับผม ผมก็กดคันลงไว้นะครับผม แล้วก็เชือกผูกไว้ ก็น้ำยังไม่เปลี่ยนนะครับ คืนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนตอนไหนนะครับ <laughs> ยังเป็นน้ำลงอยู่เลยนะครับผม ปลาก็จะเงียบหน่อยนะครับผม ปลาเงียบเลยนะครับ ถ้าเป็นน้ำลง ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปนอนประมาณสักสองชั่วโมงครับผม นอนรอดูน้ำดูผักด้วยนะครับผม แล้วค่อยตื่นมามาลุ้นมาลุยกันต่อนะครับผม เพราะตอนนี้ปลากินห่างอยู่แล้วครับผม เพราะน้ำยังไม่เปลี่ยนนะครับ ผักก็มาพอดีนะครับผม ก็เดี๋ยวไปพักผ่อนสักหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม
มาไหม
แม่งหนักอยู่ด้วยล่ะ นี่แม่งคันเดิมมัน ตะโกก ตะกกนะครับผม ผักเกี่ยวสายนะครับ วุ่นวายเลยนะครับ ครับตอนนี้เวลาเที่ยงคืนสี่สิบนาทีนะครับผม ก็สถานการณ์แย่เลยครับคืนนี้ ผักยังน้ำเปลี่ยนแล้วนะครับผม น้ำเริ่มเริ่มขึ้นแล้วครับ แต่ผักก็ยังไม่หมดนะครับผม ผมก็ตี ตีตะกร้อไว้สองคันนะครับผม แล้วก็กดคันลงไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลูกกุ้งสองคันนะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูอีกสักหน่อยนะครับผมว่าผักจะไหลจะไหลออกจากหน้าแพหรือเปล่านะครับผม จะได้ เสียดายเลยนะครับผมกำลังจะยกขึ้นนะครับ หลุดน่าจะติดอยู่นานแล้วครับเมื่อกี้คามือเลยอะ
ใครกินข้าวมือ
โอ้โหเขาย่อนแล้วก็ไล่สายไง กุ้งอะ
เข้าโตนะ
ต้องออกแล้วน้อง
อืม
มามาต้องเสริมเสริม ไปไปไปใหญ่ไปใหญ่ ไปใหญ่เลยไปใหญ่เลย ใคร เดี๋ยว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย ตีสี่ห้าสิบห้านะครับผม เมื่อกี้ โอ้โห สุดยอดครับ ผมกำลังทยอยเปลี่ยนเหยื่อหน้าแพไล่หมดทุกคันเลยนะครับผม แล้วก็ลูกกุ้งด้วย แล้วพอดี มีคันว่างอีกคันนะครับผม ก็เลยเกี่ยวกุ้ง หย่อนข้างแพนะครับผม โยนลงไปแล้วหย่อนส่งสายหน่อยนะครับ ปลากายกินคามือเลยครับผม เรียกมือสวิงมาเปิดกล้องนะครับ คันก็เล็กนะครับ เบ็ดตัวก็เล็กนะครับผม โหไซส์น่าจะมี กิโลนะ เกือบสองโลเนาะ ได้อยู่ครับไซส์ใหญ่ โอ้ผมเอาขึ้นมาให้ดู นี่ครับ นี่ครับผม คันเล็ก <laughs> สุดยอดครับคันนี้ หมานจริงครับผม เบ็ดก็ตัวเล็กนะครับผม เบ็ด ประมาณเบอร์หนึ่งนะครับ ชินุเบอร์หนึ่งนะครับนี่ครับ ตะโกกนะครับผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับเมื่อกี้ กำลังยกคันหลบผักนะครับ สายสวยนะครับ กินมันหมูนะครับคันนี้ ครับตอนนี้เวลาเจ็ดโมงแล้วนะครับผมผักกวนเกือบทั้งคืนเลยนะครับผม ตอนแรกคิดว่าน้ำ น้ำเปลี่ยนเป็นน้ำขึ้นผักจะไหลออกนะครับผมแต่ก็ไม่ออกนะครับผักก็ยัง ไหลผ่านหน้าแพนะครับผมเมื่อคืนก็ ตี แล้วก็ ทิ้งไว้แค่สามคันนะครับผม แล้วกดคันไว้มีโอกาสลงเบ็ดน้อยครับถ้า ถ้าผักไม่เข้าก็น่าจะได้ตัวมากกว่านี้นะครับเมื่อคืนลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ต้องวัดดวงเรื่องผักนะครับผมเพราะว่า เราไม่รู้ว่าผักจะ มีมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างก็น้ำขึ้นน้ำลงนะครับผม ก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่หลายๆอย่างนะครับผมแต่ดีนะครับมี มีได้ปลากายมาแต้มหนึ่งนะครับผมโอ้ก็ เหมือนว่ายมาพอดีครับดวงจะได้นะครับผมเพราะผมตีลูกกุ้งไปกินคามือเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆนาๆและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม ก็เดี๋ยวผมจะยังไม่เก็บคันนะครับผมก็เหลือคันตะกร้อกับ คันลูกกุ้งนะครับผมก็มีที่ทยอยเก็บไปแล้วก็มีบ้างนะครับเพื่อจะมีแต้มมาส่งท้ายนะครับผม ก็เดี๋ยวไปรับชมผลงานปลารวมกันเลยครับผมไปครับ ครับ ผลงานปลารวม ห้าแต้มนะครับวันนี้ <laughs> ก็ถือว่ารอดที่เอาไปนะครับผม ดียังมีปลากายมาช่วยนะครับนี่ครับ แต่ตะโกกเมื่อคืนก็ไซส์ดีนะครับผม มีมีเมื่อเช้านี่ไซส์เล็กหน่อยครับ เมื่อคืนไซส์ดีเลย พอลาบอะลาบได้เลยครับ ตะโกกสี่แต้มนี้ มีปลากายนี่ครับ น่าจะโลกว่าครับ ก็ไซส์ดีอยู่ครับนี่ครับฝ่ามือ กินลูกกุ้งนะครับปลากาย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็พอได้ลาบกับพอได้ทอดมันนะครับผมอ๋อมือสวิงดีใจเลยนะครับผมได้ปลากายชอบครับชอบทอดมันทอดมันปลานะครับผมทอดมันปลากาย
ชอบแกงเขียวหวานปลากาย
นะ ชอบชอบแกงด้วยนะครับแกงเขียวหวานปลากายนะครับผม ก็คลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
เอ้ดีใจไม่ต้องทำปลาเยอะแล้ววันนี้ บ๊ายบาย